สดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องครอบครัวตัวต่อโตติ้งเต้นั่นเอง วันนี้ก็กลับมาอีกไลฟ์สดนะคะ วันนี้เรามากินข้าวเที่ยงกัน
กินอะไร
ข้าวเที่ยง
กินอะไรเขาให้ถามว่ากินอะไร
เด็กเขาทำช่องยูทูบ
อ่ะ นี่ไงตัวปวดไหลเรา
เอิ่มยำ
อยู่หน้าบ้านป้า
โอเค เชิญ
เออเด็กทำช่องยูทูบ
รับประทาน
เชิญรับประทานได้ค่ะเด็กๆ
ยังไม่มีใครเข้าไลฟ์เลย โคตรดี
เอาใจเย็นๆ
ให้ไงพี่จ๋า
ดีมาก
อุ้ยขายขี่ อุ้ยขายขี่กันนะ
หนู
พี่คนเอาส้มมาให้หน่อย
หนูเน้นเก้าเก้ากับเก้าหนึ่งเก้าหก
ทำไมไม่ทำเองล่ะเต้
ซ่อมซ่อม ซ่อม
นี่ไม่ชอบ
ได้กระเป๋าเต้มาวางไง
เอากระเป๋า
แล้ว
แต่ถ้าไม่มีคนเข้ามาจะมีคนกดไลค์เหรอ
อุ้ย
มันมีแต่ว่ามันจะขึ้นช้า
อาจจะมีพลังงาน
ใช่
อันนี้มันมี
เอา
มีมีหนูมีที่พูดมา
โทรศัพท์ไงมันก็เลยนี้
มันมีอันแรกอ่ะ
แม่ถ้ามันตีลังกาอยู่เนี่ยนะ
กระเป๋าเต้ก็มีประโยชน์แล้วนะ
ไม่ตีลังกาค่ะ สาว
จะแม่จะตีลังกาให้ดู
อุ้ยอากิน
กับนับนับจากเก้าลงมาสองตัว
กินยำกันจ้าทุกคน
โอ้โห
เขาถามว่าห้าบวกห้าแล้วก็บวกห้าเท่ากับอะไร
โอ้โห
โอ้มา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 โอ้มามามา
เออว่ะ
อืมไม่ใช่สี่
โอ้ยหอน
ฮ้อนคือ
มันย้อยอะ
ก็ขยับไปอีกดิลูกขยับแบบใช่คนให้ขยับมาใกล้คุณ
เป็นตาแซ่บอะ
เออ มันติดกล้องไหม
ไม่ติดมันไอเนี้ยมันได้แค่นี่
นี่ทุกคนตัวป่วน
ตั้งตั้งให้มันไอ้นี่
น้องน่ารัก
ได้อยู่
ปกติจะนั่งซ้อนกันนะอยู่นู่นอ่ะ
มาก
มันโทรมาแค่เนี้ย
ก็มาถามว่า
เน้นเลขอะไร
เอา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 เริ่มมุดแล้วเริ่มมุดแล้ว
ไม่งวดที่แล้วหนูบอกมันว่าหนูเน้นเลขนี้นะ เลขนี้นะ
อืมเขาก็ไปนี่เอาจับเอาอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็ไม่เอา
อุ้ย คุณกินของหกเลย
ยำวุ้นเส้น
ยังไม่ถึงสิบวิ
ยังกินเหลือได้ คือตักไม่หลายแท้
คนอินเดียคุณ จับคุณมาใส่ช่องแล้วกิน
คุณเข้ากล้องหน่อยเร็วหันหน้ามาเข้ากล้องหน่อย พี่คุณ
ไม่โดนกล้องเลย
อันนี้นี่จะคุณ
คุณคนป่วนนะ
นี่
ตัวป่วน ตัวป่วนไลฟ์สด
มีไผ่บางนะคุณ
มีทุกคนในห้อง
โอ้โห ถ้าทุกคนในห้องปวดหัวตายละ
คนอีสานเหรอคะ ใช่ค่ะ
เนี่ยคอยดูกินได้นะ
บักคิวบักที่เอาแล้วดีวะ
มองเขากินแบบสุดๆอ่ะ
บักฮา
เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ
แถบนี้มันจะไม่เผ็ดแต่นู้นมันจะเผ็ด
มี
กินได้เอาคอยดู มันมีขนมอยู่ในรถเอาออกมากินยังที่แม่ซื้อมาหวาน
โอ้โห แม่ดู มันไม่เข้ากล้อง แล้วอะไรต่อ โอ้โห
อ้าวพี่สาก็ไลฟ์สดเหรอ
พี่สาวก็ไลฟ์สดนะ
คือที่สามก็ไลฟ์
ไลฟ์บ่อยๆ
ฝั่งนู้นก็ไลฟ์สดเหมือนกัน
ไลฟ์แรกตอนตอนแรกที่เราไลฟ์เรากินอะไรนะ ไม่คิดว่าจะมีคนดูนะคนดูเท่าไหร่วะวันนั้นอะวันแรกที่ไลฟ์อะ
สองหมื่น อะไร สองหมื่น อันไหนอันแรกครั้งแรกเหรอ
หมื่น
อันที่คนดูเยอะสุด
อืม
ครั้งแรกที่ไลฟ์ก็กินมาม่าอยู่นี่ไม่ใช่เห
เห็นสองหมื่นไหมเหรอ
ไม่สองหมื่นเจ็ด
รอ
ที่ที่หนูดูที่พี่จ๋านางดูที่ว่านับติ้งไดโต้เนี่ยพี่จ๋าชอบคลิปนั้น
ด่าว่าอะไร
อะไรอะ
แบบสกปรก
อ๋อ
สกปรก
มันเป็นเรื่องจริง คลิปนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องจริงทุกอย่างเลย
จริงจริงตั้งจริง
โอ้โห ไม่ได้กินง่ายหรอกกินหมูดีกว่า
มาดูเขามองอ้ายเขากินดูดิ
นี่ไงเอาช้อนตักไงลูกช้อนนี้อ่ะ
เขามองอ้ายเขากิน
อุ้ย ตอนนี้มีคนดูห้าสิบสตังค์
ห้าสิบสตางค์
ห้าร้อยสตังค์
ตอนจะมาตอนไหน
ห้าร้อยล้าน
ฮะ
จะดัง
เราไปหาสตางค์ก่อน
สามร้อยล้าน
เอาสตังค์จะมาตอนสงกรานต์เหรอ
นายบอกลูกพ่อพ่อพี่จ๋าว่าพี่จ๋าเขาเขาพี่มี่เขาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ไปเขาจะลงมาแต่พี่จ๋านางตั้งใจว่ายังไงจะพาคุณไปเที่ยวทะเลอยู่แล้วพี่จ๋าเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพาคุณไปก่อนสงกรานต์แล้วก็ไปตามมันกลับมาสงกรานต์ให้มาเที่ยวบ้าน
อืม ไปหาแม่ เออ ดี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 มาเยอะๆ เดี๋ยวมาทำคอนเทนต์ทำอะไรที่หน้าบ้านนี้
เพราะว่าเขาก็อยากให้พี่เขากลับมาเที่ยวบ้านแล้วเพราะปีใหม่ก็ไม่ได้กลับไง
อืม จะไปวันไหนอ่ะ
เออ
เขาหยุดสิบสองถึงสิบเจ็ดพี่มีบอกแล้ว
เออเป็นสวยมาก
แล้วน้ำพลอยจะไปวันไหน
ถ้าจะไปสิ้นเดือนก็ว่าน่าจะไปสิ้นเดือนนี่แหละตรงกับเสาร์ศุกร์เสาร์
ไปวันที่ยี่สิบห้า
อ่ะแล้วบอกตะมอนบอกจะไป
อาทิตย์
ไปวันที่ยี่สิบห้า
เออลุงมดว่าจะพาเด็กไปเที่ยวก็ยังไม่ถามลุงมดว่าจะไปวันไหนแต่ลุงมดข้าไปลุงมดเขาจะไม่ไปตรงเสาร์อาทิตย์ยังไง
อ่านคอมเมนต์ด้วย
เพราะตรงเสาร์อาทิตย์มันคนเยอะ
เฮียก็ให้มันเฮียไปอย่าเคลียร์
เยอะเหมือนเดิม ปิดเทอม
ดูสี่ร้อยล้านคนแล้ว
ใช่
โอ้โห ใช่
แน่คุณเข้าใจพูดเห็นไหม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 พี่คุณเขาเขาฉลาด
หนูน้ำลายไหล
ดูไลฟ์สดเยอะ ดูไลฟ์เยอะดูไลฟ์สดเยอะ
เนี่ยดูไลฟ์สดเยอะ <laughs> มีหนึ่งคนเขาก็เรียกว่าหนึ่งล้านคนนะ
ขนมหนูเอาไปกินยังแม่ที่เราซื้อมาจากบิ๊กซีเมื่อวานเนี่ย
คุณ
จะจริงจริงจริงจะจริง
ในในรถอะ
แต่มีโป้กรอบ
เอาไปโบ้กรอบมากิน
ไอ้ที่กรอบๆอะยังไม่ได้กินใช่ไหม
มีปีปีประกอบได้เหรออ่าจริงจะจริงจริงจะจริงจริงจะจริงจริงโอ้
กระปุกละร้อย ได้เท่านี้เลย
ถึงละร้อยเลยเหรอ
ฮะ นะ
กระปุกละสามสิบห้า
ถ้าพลอยถ้าพลอยไลฟ์สดหันกล้องมาฝั่งนี้ใช่ไหมนั่น
ได้กล่องหนึ่ง
ไลฟ์สดกันครับ
หันกล้องไปทางเก้าอี้นู้น
มีคนคอมเมนต์ไหมอ่านคอมเมนต์ด้วยได้ทำไมกินเนี่ย
แม่อ่านคอมเมนต์ฝั่งนั้นนะ แล้วก็ให้ไอ้คุณตอบ
แม่มองไม่เห็นคุณ
มีคนเข้าไหม
ยังเพราะน้าพลอยไม่ค่อยได้ไลฟ์ไง อุ๊ยอุ๊ยอย่ากี้ใส่เขานะ
อื ม
อร่อยไหมเด็กๆ
รสชาติเหมือนยำเลย
เอาก็ยำนะ
เหมือนมือหนาของคุณ เจเม่ตัก ตัดกุ้งเป็นวงกลมรสชาติเหมือนกุ้งเลย
แย่งกินพี่หมูยอ
เอ้า
รสชาติเหมือนปลาหมึกเลย
แกล้งใครเนี่ย
หลบอึ้งหรือปลาหมึกหลบก้างหรือปลาหมึก
พักกันหัวกันเนาะ
ไม่มีคอมเมนต์เลยเหรอ
อุ้ย
ไม่มีเลย
ไม่เลย
ไม่มีหรือเรา
<laughs> มัวจะกินไม่อ่านคอมเมนต์เลย
ไหนวะนะ
อร่อยมาก
ผู้ใดวะ
ไปวะกล้าหมดเลย
อาจจะมีเพื่อนเราอยู่ในนั้นก็ได้
ข้าบักคากับบักกะมากับบักคือเลย
อ่า ยังอืมยังให้น้องกินหมูเผ็ด
เฮ้ย มีคนกดไลค์หนึ่งล้านคน
อืมงานแล้วแม่คนกดไลค์อ่ะ
หนึ่งล้านครั้ง
หนึ่งล้านครั้ง
ไม่ใช่ดิเออ
ส่วนใหญ่มีแต่คนดูไม่ค่อยมีคนกดไลค์
อะไรนะ เต้เต้หน้าเหมือนส้นเท้าเลยครับ อ้าว
ให้อากูอะไร
พี่โต้ปาก
เออ
ปากเบอร์
ปากอรหัง
เต้ทำไมได้ฉายาว่า แว่
แฮ่แฮ่
<laughs>
แฮ่แฮ่ก็บอกแฮ่แฮ่
ไปดูดิ ช่องที่สามมีใครเข้ามายัง
พี่ดามเข้ามายัง
อืม
พี่ดาม พี่ดาม
พี่แดงพี่แดง
พี่ดามเข้ามาหา
น้องเต้หน่อย
ไปนั่งอะไรดักเปียก
แป้งเงี้ยวจะส่ง
ดามบอกว่าสิเขามาจากเทีย แม่
หืม
ผมเอาเรื่องนั้นไปบอกดาม
เรื่องอะไร
เรื่องที่มีคนมาถามเต้มีแฟนไป บอกดามบอกว่า มันอยู่จังหวัดใดเดี๋ยวกูสิไปหามัน
เช็ดทูเขาเห็นมีอยู่เป็นวะ
หมดแล้วนะหมูยอ
เอ๊ะเห็นคุ้นๆอยู่ตรงไหนวะในบ้าน
ก็ใช่ดิเธอ
ยัง
หรือเปล่า
กินอ่ะ
ไม่หมด
ไหน
โอ้ยกระเป๋าแบรนด์เนมเราเนี่ย เอาไปไว้ข้างหลังที
<laughs> กระเป๋าแบรนด์เนม
กระเป๋าแบรนด์เนมที่เราทำกันเมื่อเช้าเนี่ย
อืมจริงหลังได้ดีมาก เต้บอกว่า เขา
พี่โต้ชอบเล่นเกมอะไร หิวน้ำ
อืม
เราบอก
ไปเอาน้ำมาคืนเลย
ไปเองสิครับ
ประมาณเจ๊จะมาวางไว้สองสามขวดไปก็
เมื่อไหร่น้ำจะมา
เดี๋ยวไม่มีใครมานั่งด้วยไง
ฮะ เมื่อไหร่น้ำจะมา
หาคุณยำเข้ามามันเสียนี่ติดรีจะทิด
เย้โดนกูแล้ว
บอเห็นหนาน้ำ คุณเข้ามา คุณเป็นคนอย่างนี้แหละ
No. อืม
เออว่าคุณจะหันหนีตี
เห็นเห็นเห็นไอ้นี่นะของน้องอุ่มน้องอิ่มอ่ะ มันเปลี่ยนมันเปลี่ยน
เอามา
มันเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แม่ผมได้กินคนเดียวมันจะเป็นไรไหมนะ
ไม่เป็นหรอก เขาเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรวะคอนเทนต์
มีคนอยากอ้วกด้วย
เปลี่ยนสไตล์การทำเหรอ อืมจากที่แบบว่าเขาให้ลูกเขากินฮะ
อ่า
ตอนนี้เขาให้เหมือนเพื่อแบบพวกป้าข้างบ้าน มาทายจังหวัดทายชื่อผลไม้
อืม
อืม
ทายสัตว์ทายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีตังค์แปะให้ใครทายถูกก็ได้ตังค์ไปประมาณเนี้ย
เออ
เราทำบ้างไหม
พี่จ๋า
เดี๋ยวให้เงินออกก่อนทำแน่
ทำจังให้มันได้เยอะ
ไปตามกับยายดม
ๆเดี๋ยวนี้เข้ามาทำคอนเทนต์ทุกวัน
จังหวัดอะไรขึ้นต้นด้วย ห้อง
อืม เป็นเลเหรอเนี่ย
โอ
อืม้ มันเละเลย
เละเลยเหรอ
อืมเผ็ดมาก
กินแล้วเผ็ด ไม่กินแล้วยำกินนั้นดีกว่า
นะ
อืม
เปลี่ยน
ไม่กินหรอก อุ้ย เจ๊อยากเป็นคนจะติดเจ๊
เดี๋ยวดูคนบางคนอยากกินด้วยแล้วคนบางคนอ่ะ คนบางคนอ่ะ
เบิ่งมอง
คนบางคนอ่ะ
แต่แม่กินไก่ก็ลอง
ดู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 
เขาบอกกินได้นะสุดๆเธอคอยดู
ตอนนั้นกินน้ำแทนมือแล้วโจนมาปิดน้ำดิ
เขาอยากกินน่ะ
น้ำพลอยดูเนี่ยมีคนเข้ามายัง
น้ำคนน้ำน้องอะคนทำมาไหม ฮะ
คนเข้ามายัง
ไม่มีสักคน ไล่ทำไมก็ไม่รู้
ไปไปเลย
เจ็ดนาทีแล้วไม่มีคนดูสักคน
อืมอืม อืมแม่หนึ่งพัน
จริงป่ะ
จริงเออหนึ่งพันสิบเก้าคน
เออ
ไม่ใช่มาดู
อ้า โอ้ย
อ้าว หกร้อยสี่คน
ไลฟ์ไปเลย ไปเลยกินด้วย
อืมโต้
อ่านคอมเมนต์ด้วย
ก็ทำช่องใหม่แล้วเนี่ยโต้
อืมครอบครัวตัวต่อ
ครอบครัวตัวต่อ บอส
อืม นี่ไงกินยำรสเด็ด
เออ
ทำมาเลยคุณ
ขึ้นไหม
กินลำกินลำไยมาจ้ะ
กินลำไยรสเด็ด ให้ว้าวไมเฟน มันดีเละเลยเนี่ย
<laughs>
กวนนี้ก่อนเลย
มันเขาบอกว่าพวกคุณกำลังพูดถึงอะไรกำลังพูดอะไรเขาไม่เข้าใจ
เขาไม่เข้าใจ ไอคุณก็ตอบดิ ตอบให้เขาเข้าใจหน่อย
เนี่ยมันมันต้องมีโทรศัพท์อย่างเงี้ยไว้อ่านเมนแล้วก็ตอบ
เออ
เครื่องหนึ่ง
แล้วคุณอ่านเมนเด้อ
เอา ไม่แต่ถ้าเกิดทำอะไรได้ได้เยอะๆนะเรามา ทำร่วมกันแล้วเราก็มาแบ่งปันกัน
อืม
โดน
จังหวัดอะไร
โดนคูณขีดไปแล้วนะแต่ว่า
มีผีตาโขน โต้
ไม่ผิดสักคน
ทานแบตไอทานหมดมันต้องซื้อราคาหลักพันเดี๋ยวเราดูฟูคดี
คุณลองคอมเมนต์นี้
เพราะว่ามันแค่สามร้อยไงทานมันหมด เลยสั่งมาแล้ว
จังหวัดพัทลุง
ของมา
มีคนดูมาหนึ่งคนแล้วนะพลอย
รออะไรมา
หนึ่งล้านคน
จริงเหรอ
จริงของน้าพลอย
น่าเห็นไหม สวัสดีครับ
อ้าวไปเลย
เอา
กำลังจะหวัดดีเลย
มันต้องไลฟ์บ่อยๆมาไลฟ์ด้วยกันบ่อยๆเอาที่ต้องเอาที่สานั่งด้วยเพราะว่า
นั่นเอง
มันมันเป็นช่องของพี่สาไง
ไอน่ะ
อืม
เราต้องให้พี่สามานั่งด้วยร่วมกับเพื่อนๆอะไรเงี้ย
อะไรจำ
แล้วก็
แต่ว่ามัน
กสิกาปาเลสไตน์
ของที่สาหนูไลฟ์อ่ะ หนูไลฟ์แบบว่า เอาตั้งกล้องแล้วก็ที่สานอนเฉยๆเลยไม่มีหนูด้วยนะ
ไม่อืม
น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วอ๋อไม่ใช่เหรอ
แม่
น้ำอะไร ไม่ยังที่เป็นน้ำนั่งสิ
อืมหายไปหมดหายไปไหนหมดวะหกร้อยกว่าคนจากหนึ่งพันเหลือสี่ร้อยแล้ว
บุญพาเวท
เขาแต่งตัวแบบ
ฮะ
ถ้าเราไปบนพระเวท
ใช้ฉันใช้แอปภาษาไทย เลยไม่รู้ว่าคุณพูดอย่างไร
อ่า
ใช้แอปแปลภาษา
ไม่ไม่มันเป็น คนคนไอ้นี่เยอะนะ คนเวียดนามคนอินโด
พี่ครับพี่ครับ
เยอะ
พี่ครับพี่ครับผมโอนให้พี่ห้าร้อย
จริงป่ะ
โอ้
กับไอ้นี่ ท้ายคลิปอะท้ายคลิปนะติ่งอะ
อ๋อ
ใส่เลขที่บัญชีแล้วก็เบอร์สนับสนุนการศึกษาเด็กๆได้นะคะ
ใช่ไหม
เออว่ะ
มันมีคนทำอยู่ มันแล้วแต่คนบางคนเขาแบบโอน
เออ
มันมีชาวต่างชาติแบบว่าซื้อแบบ Super Thanks ให้เราด้วยแล้วประมาณสี่สิบบาท เราก็ได้ประมาณ
ไลไลใน TikTok บ่อยๆดิ ใน TikTok อ่ะมันจะมีแบบว่าถ้าเกิดว่าได้ปลาได้ปลาวาฬได้พวกมันแลกเป็นเงินได้
อยู่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ยังยังไลฟ์ไม่ได้ผู้ผู้ติดตามไม่ถึงพัน
อ๋อ
ผู้ติดตามมาพันขึ้นถึงจะไลฟ์ได้
นี่ครับพี่
ตอนนี้ได้เก้าร้อยแล้ว
ผมโอนตังค์ให้พี่ห้าร้อยบาท
ได้แล้ว
จริงเปล่า
ไม่จริงหรอก
ของพี่สาพูดตามดีแล้วเพราะว่า TikTok มันเป็น TikTok
ไม่เยอะแบบว่า
เสียดาย TikTok เดิม
หาย
มัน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 จับยังไงไม่รู้ว่าจับว่าเต้เป็นแบบว่าเป็นช่องเป็นของเด็กอะ เป็น ถ้าเกิดผู้เยาว์น่ะ มันจะตัดเลย มันจะเอาออกเลยทันที
พี่ผมอยากไปสวรรค์
มันจะไม่มีรายได้
มาหาพี่ได้อะ
หมายถึงไปนครสวรรค์หรือเปล่า
อืมอร่อยอยู่นะ
เดี๋ยวเราก็จะไล่รอน้ำอีก เราก็จะมีน้ำอีก ใช่ไงเราสั่งน้ำอยู่
คุณอยู่ป้อไหนถามไปวะคุณอยู่ป้อไหน
อิ่มแล้ว แหม
คุณอยู่ปอไหนก็ถามคุณไง
ถ้ามีคนดูต้องหนึ่งคน
ใช่
แต่ว่า
นี่ช่องพิสานะ
ไม่เห็นมีเลยของเธอปุ่นอ่ะ พี่กินก้อนขี้เหรอ
อ่ะหนูก็อยากกินเนี่ยทุกคนหนูมันเดินตักมา น้ำพริกเค้ก หนูก็อยาก
ได้โป่งเนาะ
หนูก็อยากกินค่ะ
วิทยาโขนก็คือจังหวัดเลย
เตะกดโป่งเนี่ย
หนูก็อยากกินค่ะ
ไม่ใช่นครสวรรค์ครับ ผมอยากไปสวรรค์จริงๆเลย
สวรรค์ประชารักษ์เหรอ
บ้านมันตายละ
ผีตายโหง ก็คือจังหวัดเลย
พี่ชื่ออะไรเหรอ
คือ พี่พี่พี่โต้ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
พี่โตร้องเพลงให้ฟังหน่อย
โตแตงกิ้วบอกว่าร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ดูดูกินดู สิบนิ้วพนมก้มลงกราบนะ
เอา เพลงอะไรอ่ะ เอาเพลงอะไรคะ
เนี่ยใน TikTok มันไลฟ์มันดีตรงอย่างมันมีแอปให้เราเล่นเว้ย หน้าเราไม่ต้องสด
ใช่
แล้วเขาก็จะส่งไปให้
TikTok อ่ะ
ไลฟ์เลยแล้ว TikTok
หนูอยู่จังหวัดอุดรธานี
พี่อยู่พี่อยู่ปไหนคะ อยู่ป ห้าค่ะ
แม่เดี๋ยวน้าจะมา
แม่ก็ไม่รู้แม่สั่งไปแล้วไง
แม่สั่งร้านไหนอ่ะ
สั่งร้านพี่สิ
ทางร้านพลาสติก
พี่จำหนูได้ไหมมาอีกแล้ว
ร้านใกล้โรงเรียนเนี่ยเหรอ
จำไม่ได้ค่ะ
อย่าพูดแบบนั้นสิ อย่าพูดแบบนั้นสิลูก น้องต้องบอกว่า พี่จำไม่ได้หรอกเพราะว่าคนดู เยอะคน
ก็คนเก่าเขามาไงคนที่ไลฟ์สดแรก
แม่บอกว่าไม่ให้พูดแบบนั้น
ใช่
เราต้องพูดกับ
มันเสียมารยาท
เราต้องพูดกับ เอฟ ซี ดีๆ
มันไม่มีมารยาท
เออเห็นไหมที่สายังบอกได้เลยนะเห็นไหมน่ะเห็นไหมที่สาบอกอย่า
ๆผมเป็นคน
พี่โตเกก
อ่ะ TikTok มันมีให้เราโพสต์
พี่โตเกก
ของที่เราจะขายได้ด้วย
โต
อ่า
เวลาไลฟ์อ่ะ
เกก ห้าห้าห้าหนึ่งเพลงเพลงอะไรก็ได้
ศูนย์รวมไลฟ์อะ
หนึ่งเพลงเพลงอะไรก็ได้โต้ โอแล้วมามักจังโม โอแล้วมามักสมโอ อันนั้นเป็นมะพร้าวน้ำหอม แค่นี้แหละ
อ้าวได้หยุดทางไปแล้ว
อะไรนะ อ๋อ
กดออกเลย
หนูหาพี่ หนูหาพี่แค่สามปีค่ะ
หนูห่าง
น่าจะห่าง
ห่าง
หา
สามปีคือเท่าไหร่อะ
อีกหาปีจะเจอตัวเต้เลย
น้องอยู่ปสอง
เอือเอือ
เดี๋ยวไม่ได้กินน้ำเลย
เอาน้ำออกมาแล้วเอาน้ำเข้าตู้ไว้เหมือนเดิม